สวัสดีจ้า สวัสดีตอน7 โมงกว่าเกือบ8 โมงแล้วเนาะประมาณ7:40กว่าละ46 47แล้วล่ะ ลงมานึ่งข้าว ธรรมดาก็ลงมาเช้ากว่านี้ล่ะ แต่มันหนาวด้วย2 เมษาแล้วนะเนี่ย อากาศเหมือนเดือน ธันวาเลยอ่ะโหหนาว นั่งตุ้มผ้าห่มอยู่เนี่ย นั่งผิงไฟไปด้วย โหหนาวมันหนาวลมมันไม่ได้หนาวอะไรหรอกมันหนาวลม แล้วก็ กินกาแฟ ร้อนๆ โหลม ลมแรงมาก มันก็เลยทำให้หนาว อายออกปากอะเมื่อเช้าเนี่ย ออกจากผ้าห่มไม่ได้นั่นแหละ ดูบรรดาญาติๆทั้งหลาย จ๊อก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 นั่นแหละ <coughs> ปีเนี้ย มันหนาวเยอะเนาะแล้วก็ปี กายปีก่อน หนาวก็คิดดูว่าหนาวไม่หนาวก็คือก่อไฟให้งัวงัวยังตายอ่ะคิดดูมันหนาวเกินอ่ะ ปีก่อนนี้งัวตาย คาคอกเลยอ่ะ งัวหมู เพราะว่ามันหนาวเกินเนาะ ปีแล้วเนี่ยมันหนาวเกิน มีปีที่แล้วนี้แล้วก็ปีกายนู้นที่ว่าข่าวที่ว่าฝนตกเอ้ยไม่ใช่สิ หิมะตกทั้งฝั่งลาว <coughs> ที่ว่าตกทั้งเขตไหนอะ แต่เดี๋ยวมันตก เป็นเขตแดน ลาวกับ เวียดนามเหรอ โหหนาวมากอันนั้นอะ ใส่เสื้อกันหนาว2ชั้นอะ แล้วก็ยังเสื้อธรรมดาอีกชั้นหนึ่งอะ มันหนาว ปีนั้นน่ะงัวตายเยอะงัว ควาย ตายคาคอกเลยอะ มันหนาวไงขนาดก่อไฟให้มันยังไม่อยู่เลย เนี่ย นี่ก็2 เมษายนนะแต่หนาว7 โมงกว่าเกือบ8 โมงแล้วอีกไม่กี่นาทีก็8 โมงละ มันหนาวลม ก่อไฟนึ่งข้าวนี่ไม่มีไออุ่นเลยอะ ลมมันตีหายหมด ทุกวันเนี่ยป่านเนี่ยถ้านั่งนึ่งข้าวหรือนั่งทำอะไรนะเนี่ยต้องเปิดพัดลมไว้ข้างหลัง มันร้อนโหเมื่อคืนนี่อาบน้ำแทบไม่ได้เลยดีว่าน้ำปั๊มขึ้นมาจากดินเนาะเพราะว่าเป็น น้ำบาดาลมันก็เลยอุ่น ก็เลยอาบได้ โหเมื่อคืนนี้ลมแรง ลมด้วยฝนด้วย นี่ก็ไม่ได้พาเดินเนาะ มันหนาว เรามานั่งคุยเล่นกัน ตอนนี้ไม่รู้ที่อื่นเขาเป็นยังไงนะ แต่เท่าที่รู้อะที่สกลน่ะหนาวมากเลย มันหนาวลม มันหนาวมันเย็นเยือกไงก็ไม่รู้ คันตา รอยสิวยังไม่หายเลยเนี่ย นั่งตุ่มผ้าไปด้วยมันหนาว ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะนี่แหละชีวิตบ้านๆนั่งนึ่งข้าวไปด้วยตอนเช้า ครัวแบบเนี้ย เมื่อก่อนเนี้ยตอนที่อยู่เพชรบูรณ์ ก็จะมียายเนาะสั่งยายแม่ ก็จะลงมานึ่งข้าวข้างล่างแบบนี้แหละ พอไปไปมามาเข้าก็พอทำบ้านทำอะไรเสร็จก็ มีครัวบนบ้านเขาก็ไม่ลงมาแล้วไอ้ครัวที่เคยทำเขาก็รื้อหายไป ถ้าไม่ได้กลับบ้าน พ่อเนาะถ้าไม่ได้ไปที่อุตรดิตถ์เนาะไม่ได้ไปหาย่าเนาะ ก็จะไม่ค่อยเห็นครัวแบบนี้หรอกแต่ครัวที่นู่นจะแตกต่างจากที่นี่เนาะ สมัยเก่า ตอนนี้ก็พ่อเสียไปแล้ว ย่าก็ไม่มีแล้ว ปู่ก็ไม่มีแล้ว ก็ไม่ค่อยได้ไปละ นานๆจะขึ้นไปเยี่ยมพวกน้าๆอาๆเขา ก็ถึงจะได้ขึ้นไปสักทีนึง ไปหาสักทีนึง มันก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ฝากไว้เท่านี้นะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนิดสะใภ้ภูไท Channel ด้วยนะ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยว่างก็เลยจะไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆช้า แล้วก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆช้าหน่อยนะคะ แต่ก็ไปนะ ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้หายไปไหน คลิปก็ยังลงให้ดูอยู่เรื่อยๆนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า